มโนน้อมมุ่งตรงองค์พุทธะ กายสระอกุศลมนราศี วจีพร่ำคำธรรมะพระมุนีชั่วชีวีมีความสุขพ้นทุกข์เอ่ย สวัสดีทุกท่านครับวันนี้ จะมาพูดเรื่องคาถาอาคม วันนี้ก็ผมได้ สวดมนต์สมาทานศีลห้าด้วยตนเองเป็นเบื้องต้นนะครับ แล้วก็ได้สวดเจริญพุทธมนต์อิติปิโสพาหุงมหากรุณิโกเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก่อนที่จะมาพูดเรื่อง ก็นึกถึงว่าจะพูดเรื่องอะไรนะครับก็ ลองใช้ไมโครโฟนในการบันทึกนะไมโครโฟนราคาถูก100 กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับประหยัดสูงประโยชน์สุด ถือคตินี้นะครับ ก็วันนี้จะมาพูดเรื่อง คาถาอาคม หลายคนผู้ฟังนะครับอาจจะคิดว่าผมนี่ ยิ่งพูดไปก็ อาจจะมีเรื่องไร้สาระหรือว่า พร่ำเพ้อ ไปต่างๆนานา โดยเฉพาะเรื่องคาถาอาคมอัน ผู้ฟังอาจจะคิดว่าผมจะชวนท่านออกนอกลู่นอกทาง ไปในทางเรื่องเหลวไหลเรื่องงมงาย แต่ผมจะพูดอย่างวิทยาศาสตร์นะครับเกี่ยวกับคาถาอาคม ให้มีเหตุมีผล นะครับ ที่ผมก็ต้องพูดเกี่ยวกับธรรมคติธรรม พยายามที่จะ เผยแผ่เกี่ยวกับธรรมะ จึงพยายามคิดว่าจะเป็นยูทูบเบอร์สายธรรมะนะครับ ก็ จะต้องกล่าว ธรรมะบทหนึ่ง เป็นคาถาสุภสุนทรีนะครับว่า มุนินทวัฒนัมภูชะคัพภสัมภวะสุนทรีปานินังสรนังวานีไมหังปนิจตัมมนัง ซึ่งแปลเป็นภาษาไทยว่า พระวานีคือพระสัทธรรมอันงดงามสมภพในห้องแห่งบงกฎ กล่าวคือพระโอษฐ์ของพระจอมมุนี เป็นที่พึ่งแห่งปนาชาติทั้งหลาย โปรดยังใจของข้าพระเจ้าให้เอิบอิ่มเทิน คาถานี้นะครับเป็นพระคาถาสุนทรีวานี เรียกว่าเป็นมีปรากฏอยู่ในพระคัมภีร์สุโบธารังการ ซึ่ง คาถาบทนี้นะครับโบราณอาจารย์ได้ถือว่าเป็นบทอารัตนาธรรม นะครับซึ่งปัจจุบันนั้นบทอารัตนาธรรมก่อนที่ พระคุณท่านจะขึ้นเทศก็ดี ก่อนที่จะสวดพระอภิธรรมก็ดี ใช้คำว่าพระมาจโรกาธิปติสหัมปติกัตอัญชรีอันทิวรังอายาจถะ สันติทัสสตาปราชคชาติกาเทเสตุธัมมังอนุกัมปิมังปะชังปัจจุบันใช้บทนี้นะครับซึ่งเป็น บทเกี่ยวกับสหัมบดีพรหมทูลอารัตนาพระพุทธเจ้าทรงแสดงธรรม ซึ่งก็เหมาะสมแต่ในสมัยก่อนได้ฟังมาว่าพระคาถาสุนทรีวานีเนี่ย เป็นพระคาถาที่เชิญพระธรรมไว้ในดวงใจเชิญเหตุเชิญผล ในทาง ความเชื่อก็บอกว่า เมื่อกล่าวจะพูดธรรมะหรือปฏิบัติธรรมนั่งสมาธิเจริญพระคาถานี้ บ่อยๆจะทำให้จิตสงบเร็วตั้งมั่นเร็ว พระคาถานี้ก็ได้มีสมเด็จพระสังฆราช ใช้หลายพระองค์นะครับ เช่นสมเด็จพระวรรณรัตน์แดงวัดสุทัศน์ พระองค์ทรงเจริญพระคาถานี้จนกระทั่งเกิดนิมิต แล้วก็ให้ ลูกศิษย์ท่านวาดไว้นะครับเป็นรูปพระสุนทรีวาณีปรากฏอยู่ที่วัดสุทัศน์เทวดารามปัจจุบันนี้ ก็มีสมเด็จพระสังฆราชอยู่ยานุทยมหาเถรพระสังฆราชองค์ที่ 15 แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ ยังมีหลายพระองค์โดยสมเด็จพระสังฆราชสุขไก่เถื่อนนะครับสมเด็จพระสังฆราชสุของค์ที่ 4 แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ เรียกว่ามีความสำคัญก่อนที่การปฏิบัติธรรมก็จะต้องภาวนาในใจนะแต่ผมพูดออกเสียงเนี่ย ก็อาจจะแต่เวลาไปเจริญคาถาจริงๆนั้น เจริญในใจ เป็นภาวนา มีความสำคัญนะครับพัฒนาอะไรก็ติดถ้าจิตไม่พัฒนาเพราะฉะนั้นความสงบนั่น มีความสำคัญยิ่งคิดยิ่งดิ้นจะสิ้นคิดหยุดคิดสักนิดจะคิดได้การหยุดคิดเรื่องฟุ้งซ่านต่างๆ ก็อาศัยคาถาต่างๆที่กำหนดท่องไว้ในใจเป็นเครื่องกำหนด เรียกว่าเป็นสมถะอุบายสงบใจ อย่างน้อยก็ความทุกข์มันเกิดจากใจแน่นอน คิดแห่ไปหาแส่ไปหาความทุกข์ก็แปลกนะครับคนเราต้องการความสุขแต่จะก็ชอบคิดเรื่องที่ทำให้ตัวเองทุกข์นะครับซึ่งล่วงมาแล้วก็มียังมาไม่ถึงก็มี นี่เรียกว่าคนเราทุกอวิชชาครอบงำกับความไม่รู้ แม้ต้องการความสุขแต่ก็ได้ความทุกข์ถนัดเข้ามาเต็มหัวใจ เพราะฉะนั้น คาถาโบราณอาจารย์ถึงได้กล่าว ในช่วงปัจจุบันนะครับอยู่ในยุคสถานการณ์โควิด -19 ซึ่งก็ทวีความรุนแรง ติดวันก็เป็นหมื่นกว่าคนแล้วนะครับเกือบ 20,000 ตายกว่าวันละ100กว่าคนแล้ว ทุกคนก็เกิดความหวาดกลัวในดวงใจก็หาที่พึ่งเลยครับหาที่พึ่งอะไร หาที่พึ่งทางกายก็ต้องทำตามมาตรการที่ราชการกำหนดนะครับ เช่นสวมหน้ากากอนามัย ล้างเจลแอลกอฮอล์เว้นระยะห่างในความสำคัญตรงนี้สำคัญมาก แต่ว่าที่พึ่งทางใจสำคัญที่สุด ผมต้องบอกว่าสำคัญที่สุดเพราะอะไรครับ ใจเป็นนายกายเป็นบ่าวร่างกายนั้นเป็นร่างใจเราจะไปไหนก็ตามร่างกายจะไปใจมันคิดไปก่อน ใจคิดไปก่อนคิดดีร่างกายก็ทำดีพูดดีคิดไม่ดีร่างกายก็ทำไม่ดีพูดไม่ดีเช่น เราคิดจะพูดอย่างผมเนี่ยคิดว่าจะพูดเกี่ยวกับคติเกี่ยวกับธรรมะคิดก่อน ถึง ขวนขวายเอาร่างกายตัวเองมาพูดนะมานั่งอยู่ตรงนี้อันนี้ยกตัวอย่าง ถ้าเราคิดไม่ดีนะครับ เราก็ดันด้นไปนะทำสิ่งไม่ดีหลบซ่อนเช่นไปลักขโมยไปจี้ปล้นไปข่มขืนผู้อื่นไปฆ่าคนอื่นต้องหลบซ่อนทั้งนั้น จิตคิดไม่ดีก่อนแล้วหรือว่าจิตคิดโกรธก่อนแล้วก็เลยผรุสวาท ออกมาทางคำพูดก็มีดันด้นไปทำร้ายเขาก็มีเพราะความโกรธอันนี้คือจิตเป็นนายกายเป็นบ่าว ในปัจจุบันก็จริงนะครับ โควิดความกลัวเกิดขึ้นผมเชื่อว่าหลายคนแสวงหา ที่พึ่งทางใจแน่นอน เพราะฉะนั้นจึงมีบางครั้งที่ราชการได้ขอให้คณะสงฆ์ไทยได้เจริญพระพุทธมนต์ นะครับเพื่อให้ขวัญกำลังใจแก่ ชาวไทยของเราซึ่งก็เป็นกุศโลบายที่ดีนะครับ แต่ที่ผมจะพูดเรื่องคาถาอาคมในวันนี้มิได้จะชวนท่านออกงมงายละ แต่ผมจะพูดด้วยเหตุผลท่าน ก็พิจารณาด้วยเหตุผลไม่ได้บังคับให้เชื่อนะครับ แต่ท่านคิดด้วยตัวของท่านเอง แล้วเข้าใจอย่างไรท่านก็รู้เองเป็นสันทิฏฐิโกเห็นเองเพราะผมพูดในสิ่งที่ผมเห็นเองเห็นแล้วแล้วคิดว่าดีละ ก็อาศัย YouTube เนี่ยมาหรือว่าโลกโซเชียลมาเผยแพร่ ก็จะฝากไว้ อยู่ ในโลกโซเชียลหรือว่า แทนความคิดถึงนะครับซึ่ง บางคนผมก็คิดถึงเนี่ย แต่กายไปหาไม่ได้ก็มีแต่เสียงอย่างนี้ผ่านไป คาถาอาคม คาถานะฮะผมเข้าแปลอย่างผมเองก็คือเป็นเครื่องผูกใจนะเมื่อเราท่องคาถาแล้วก็ตามจิตจะสงบเป็นอุบาย สงบใจอาคมก็คือ คุณธรรมเครื่องบรรลุนะฮะคาถาแต่ว่าคาถานั้นปรากฏอยู่ในนวังคสัตถุศาสตร์คือคำสอนของพระบรมศาสดามีองค์9มีคาถาประการหนึ่ง ซึ่งในคาถาพระธรรมบทจะเป็นบทธรรมะทั้งนั้นคาถา ซึ่งจะ ร้อยกองพระพุทธองค์นั่นถือว่าก่อนที่จะออกผนวชและตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ย ท่านก็จบศิลปศาสตร์ถึง18ศาสตร์ครบถ้วนเพราะฉะนั้นในเรื่องบทกวีร้อยกร ร้อยกรองนะบท คาถาฉันทลักษณ์ท่านต้องเก่งเวลาท่านสอนธรรมแก่ พุทธบริษัทนะสอนธรรมแสดงธรรมบางที่ท่านตัดคาถาเป็นคำฉันทลักษณ์เลย นะครับเรียกว่าเป็นคาถา นะครับเช่นในคาถาพระธรรมบทภาคที่1นะพระคาถาแรกเลยนะครับ ในพระไตรปิฎก เล่มที่25นะครับพระสุตตันตปิฎกปรากฏอยู่ในเรื่องจักขุบาลเถระ ที่มีพระคาถาว่ามโนปุพังคมาธัมมามโนเสฏฐามโนมยามนาสาเจปทุเถนะภาสติวากโรติวา ตะโตนังทุกขมันนิวติจักกังวะวะโตปะทังนี่เป็นภาษาบาลีซึ่งผมท่องได้ตั้งแต่เป็นสามเณรละ นี่ท่องมาจากหัวใจไม่ได้ดูหนังสือนะครับ ท่องได้เรียกว่าเข้ากระดูกดำเลยแหละแล้วก็มีประโยชน์ ถ้าท่องคาถาอันนี้นะท่องมโนบังคมาธรรมมโนเสธามโนมารยามนัสสาเจปตุเทนะพาติวะโกรติวาตโตนังทุกขมนวดิจักกังวะโตปะทังอันนี้ท่องออกเสียงมันก็จะติดขัดหน่อยถ้าท่องในใจมันจะปุ๊บปุ๊บนี่ก็เป็นอุบายสงบใจ อันนี้ถ้าพูดในถึงสมถะก็อุบายสงบใจดับความทุกข์ได้ เพราะความทุกข์เนี่ยถ้าพูดตรงๆแล้วพุทธศาสนาสอนวิชาสอง วิชาสำคัญคือวิชาดับทุกข์ครับ ก็มีสองอย่างสมถะกับวิปัสสนาเท่านั้นฮะ สมถะก็คือเนี่ยให้ความสงบ แล้วก็วิปัสสนาทำให้เกิดปัญญา ความทุกข์มีนะฮะเหมือนกับต้นหญ้าที่งอกขึ้นนะครับ สมถะเป็นเสมือนหินทับหญ้าไว้ เช่นทางจิตวิทยาเรียกว่าสลับอารมณ์บางทีเราคิดเรื่องเนี้ยทุกข์มากอกหักรักคุด ทุกข์มากจมแต่เรื่องนี้สุดท้ายไปฆ่าตัวตาย แต่ทางจิตวิทยาสลับความคิดคิดเรื่องทุกข์ปุ๊บโอ้ผู้หญิงไม่ได้มีคนเดียวผู้ชายไม่ได้มีคนเดียวมาคิดเรื่องอะไรพระคุณพ่อแม่ โอ้พ่อแม่เลี้ยงเรามาเนาะ กว่าจะลำบากตรงอุ้มท้องละ9 เดือน จนกระทั่งคลอดมาเลี้ยงเรามาอ้าวไอ้เรื่องทุกข์ผัวเมียทิ้งไปมันเรื่องเล็กน้อยเนี่ยฮะก็มีกำลังใจอยู่ต่อมันจะทิ้งก็ทิ้งไปเรารักตัวเองเราให้มากที่สุดนี่ฮะสำหรับความคิดจากเรื่องอกหักมานึกถึงพระคุณพ่อแม่ก็อยู่ได้ นั่นทางจิตวิทยานะครับแต่ในทางสมถะเนี่ยครับจิตสงบ ยิ่งคิดยิ่งดิ้นจะสิ้นคิดหยุดคิดสักนิดจะคิดได้ จะเดินมนต์ให้มากถ้าไม่อยากกังวลหัวใจมีมนต์ความกังวลไม่มี คือทำจะให้สงบอยู่กับ สิ่งสิ่งเดียว ซึ่งโบราณอาจารย์ท่านก็สอนมานะครับมีเกจิคณาจารย์หลายอย่างให้ภาวนา หายใจเข้าพุทออกโทหรือว่ากำหนดลมหายใจอย่างเดียวนับ1 2 3ไปหรือเวลาเราโกรธนับ1 ถึง 10ก็บอกความโกรธมันจะคลายลงถ้าไม่กำหนดอย่างนี้นะไม่พูดพุ่งไปกับความโกรธมันก็เกิด ระเบิดออกมาทางคำพูดก็มี ทางการกระทำก็มีถึงฆ่าก็มีไอ้เรื่องเล็กๆน้อยๆปรุงแต่งไป แต่ในทางคาถาเนี่ยคือทำให้สงบ เหมือนอย่าง ผมจะพูดเลยนะฮะเผอิญผมก็เพิ่งได้ไปอ่านหนังสือประวัติของพ่อจรัญทิตธรรมโม นะครับ อดีตเจ้าวัดวัดอัมพวันหลวงพ่อ ครั้งหนึ่งนะครับในสมัยที่แต่เป็นพระใหม่บวชใหม่ๆนะครับ พรรษาแรกท่านก็ บวชเสร็จแล้วท่านก็ไปศึกษาหาครูบาอาจารย์แล้วท่านก็ยังคิดสึกนะครับใหม่ๆ จนกระทั่งวันหนึ่ง ท่านก็ ด้วยเหตุบังเอิญหรือว่าโดยบุญกุศลเก่านะครับท่านคิดจะเดินทางไปทางจังหวัดพิษณุโลกหรืออะไรต่างๆแต่นี่ไปนั่ง รถไฟ ไปแล้วก็บังเอิญได้ยินเขาว่าเขาจะไปวัด วัดหนองโพเนี่ยหลวงพ่อเดิมนะครับ ท่านก็เลย ลองแวะไป ท่านคิดในใจว่าจะไปขอเลิกศึกกับหลวงพ่อเดิม ท่านก็ไปสุดท้ายท่านไปท่านก็เริ่ม เห็นปฏิปทาหลวงพ่อเดิมก็ศรัทธานะครับเริ่มศรัทธาจนกระทั่งอยากจะขอศึกหลวงพ่อเดิมก็ท่านอาจจะมีญาณวิเศษนะมีคุณวิเศษรู้ อนาคตว่า หลวงพ่อจรัญนี่แหละอนาคตจะเป็นพระที่เผยแผ่ธรรมะ นำคนเข้าหาธรรมะ เผยแผ่สัจธรรมแก่คนทำให้คนพ้นทุกข์ได้ ท่านก็บอกเอาไว้ก่อนแต่หลวงพ่อจรัญก็อยากจะได้คาถา เช่นคาถาที่ว่าคือคาถาเชิญพระเข้าตัว คาถามหานิยมอยากให้คนรักอะไรคิดว่าตอนนั้นนะฮะท่านคิดว่าสึกไปจะ คาถาจะได้มีสาวรักสาวอะไรท่านคิดอย่างในสมัยนั้น หลวงพ่อเดิมก็ยังไม่ให้คาถาก็บอกยังไม่ให้สึกสุดท้ายจนกระทั่งหลวงพ่อเดิมท่านบอกว่าอีก1 เดือนเราจะมรณภาพแล้ว หลวงพ่อก่อนนี้หลวงพ่อจรัญไปหาท่านท่านก็กลับมาวัดสุดท้ายท่านก็ไปอีกคราวนี้หลวงพ่อเดิมท่านก็บอกว่าอีก1 เดือนเราจะมรณภาพแล้วหลวงพ่อท่านก็ดูอุปถากจนกระทั่งหลวงพ่อเดิมมรณภาพขณะที่หลวงพ่อจรัญอยู่วัดหนองโพนะฮะ ก็ สุดท้ายหลวงพ่อท่านก็ให้คาถาผมก็ คาถานี้ผมก็จำครั้งเดียวผมอ่านหนังสือมีอยู่ผมชอบสะสมหนังสือนะ คาถาคือคำว่านะโมพุทธายะเนี่ยคือพระเจ้าห้าพระองค์ในภัททกัปนี้มีพระพุทธเจ้าห้าพระองค์นะครับ ซึ่งในปัจจุบันเราอยู่ในพระเจ้าพระนามว่าสำนักโคดม คือพระองค์ที่4ซึ่งล่วงมาแล้วนะครับพระกกุสันทะ พระโกนาคมนะพระพุทธกัสสปะพระสำนักโคดมองค์ที่4ปัจจุบันแล้วก็พระศรีเมตไตร ท่านอาจจะเคยได้ยินพระศรีอริยเมตไตรพระศรีอาน ในอนาคตในภัททกัปนี้คือกัปที่เจริญมีพุทธเจ้าถึง5พระองค์ เพราะฉะนั้นหัวใจนี่คือหัวใจพระเจ้าพระองค์ว่านะโมพุทธายะ ผมจะเข้าเรื่องว่าหลวงพ่อเดิมท่านก็เลยเมตตาให้คาถากับหลวงพ่อจรัญนะ ว่านะเมตตาโมกรุณาพุทธปานิทายินดียะเอ็นดู มะคือตัวกู อะคือคนทั้งหลายอุเมตตาแก่กูสวาหะนะโมพุทธายะมะอะอุเนี่ยคำเดียวแต่ถ้าว่าเราเจริญภาวนาในใจเราท่องในใจคนอื่นไม่รู้เราท่องในใจจิตสงบ เนี่ยจิตสงบ ก็ พูดจริงๆแล้วโบราณอาจารย์ท่านฉลาดท่านผูกความจริงใน นะโมพุทธายะก็เป็นธรรมะที่เราปฏิบัติให้เรามีเมตตานะมีเมตตาต่อการปรารถนาดีต่อการอย่าเบียดเบียนกันกรุณาใครพ้นทุกข์ก็อยากให้พ้นทุกข์ มีความทุกข์ก็อยากให้พ้นทุกข์เนี่ย มุทิตาคอยยินดี นะเอ็นดูต่างๆก็เป็นเมตตาคำสอนพุทธศาสนาไม่ได้สอนให้งมงายเลยนะฮะ ไม่ใช่ไสยศาสตร์ ไสยศาสตร์นี้ คาถาบางคาถาซึ่งก็มีคำหยาบคายต่างๆนานาสุดท้ายแล้วไปทำเบียดเบียนคนอื่นแล้วเป็นกรรมด้วย สุดท้ายแล้วตัวเองก็ทุกข์เพราะอะไรครับศีลธรรมไปเบียดเบียนเขาเขาเบียดเบียนเราก็เป็นทุกข์แต่ว่า ธรรมสอนในพุทธศาสนานั้นเป็นคาถาให้ปฏิบัติธรรมอันนี้อย่างหนึ่ง แล้วก็คาถานี้มีประโยชน์เพราะจรัญท่านก็เล่าว่า ต่อมาท่านได้ไปธุดงค์เข้าไปในป่าแต่เห็นช้างตกหลวงพ่อเดิมก็ยังสอนคาถาคชศาสตร์นะ เรื่องเกี่ยววิชาคชศาสตร์เกี่ยวกับช้างการบังคับช้างต่างๆมีประโยชน์ ก็ตรงกับธรรมสาธกที่ท่านว่าขึ้นชื่อว่าวิชาควรศึกษาทุกอย่างไป ศึกษาให้เข้าใจเป็นเครื่องเรืองปัญญาแต่ว่าอย่าพึงใช้ทุกอย่างไปที่ศึกษา เหตุผลและเวลาเป็นปัญหาให้จำนวนจะใช้วิชาใดจงเข้าใจในเหตุผลทำใดต้องใจคนนั่นคือผลของวิชา ทำใดต้องใจคนนั่นคือผลของวิชา ต่อมาท่านไปธุดงค์เจอช้างท่านก็ใช้วิชาคชศาสตร์ที่เรียนจากหลวงพ่อเดิมนะฮะ แผ่เมตตาให้เทวดาที่ดูแลช้างเพราะช้างทุกตัวทุกเชือกเนี่ยฮะจะมีเทวดาดูแลอยู่จนกระทั่งช้างที่พยศช้างตกมัน ก็อ่อนลงด้วยอำนาจเมตตาอ่ะในคาถาอันนี้ยกตัวอย่าง เข้าถึงวิธีเลยวิธีคาถาจะได้ผลนะครับ คาถาหนึ่งดีมากซึ่งผมก็ท่องได้แต่เป็นสามเณร แล้วเวลาจิตฟุ้งซ่านท่องสงบนะครับคือคาถาพระมงกุฎพุทธเจ้าว่าอิติปิโสวิเสเสอิอิเสพุทธนาเมอิเมนาพุทธตังโสอิโสตังพุทธปิติอิ มีท่านผู้หนึ่งกล่าวว่าใช้หัวใจธาตุสี่กำกับ นะครับในแต่ละบาทว่าอิติปิโสวิเสเสอินะอิเสเสพุทธนาเมอิมะอิเมนาพุทธตังโสอิพะอิโสตังพุทธปิติอิทะท่องในใจไปเรื่อยๆ เนี่ยจะทำให้ เขาบอกอุปเทว่าเดินชนคนยังได้เลย พอถามว่าอะไรครับกำลังใจสำคัญแต่ไม่ใช่จะไปเบียดเบียนคนอื่นนะเดินไปทำร้ายคนอื่นไม่ใช่ อย่างน้อยกำลังใจสำคัญแต่เราก็ยังมีกรรมถึงจะมีคาถาดีก็ไม่พ้นกรรม เพราะฉะนั้น ความสงบความดีต่างๆเราควรทำความดีจิตสงบเอาความสงบไปทำความดี มีร่างกายก็ร่างกายไปทำความดี กรรมดีถึงจะสนองเราถึงจะมีคาถาดีเหมือนแก้วสารพัดนึกนะฮะ แต่เราเอาไปเบียดเบียนคนอื่นนะแก้วอันนี้ไปเบียดคนอื่นสุดท้ายกรรมก็หาเราเพราะ พระพุทธพจน์มีว่านัตถิกัมมะสมังพลังพลังอื่นเสมอด้วยกำลังกรรมไม่มี กำลังอื่นจะมีฤทธิ์เดชขนาดไหนคาถาดีขนาดไหนแต่ก็ผลกรรมที่ทำวิบากกรรมถ้าดีก็ได้ผลดีไม่ดีก็ได้ผลไม่ดี เช่นพระโมคคัลลานะนะครับเลิศในทางมีฤทธิ์ นะครับพระอัครสาวก ท่านที่สองเนี่ย ทุติยอัครสาวกเลิศด้วยฤทธิ์แต่สุดท้ายกำลังกรรมของท่านในอดีตแม้ท่านเป็นพระอรหันต์แล้วก็ยัง เศษกรรมยังทำให้ท่านถูกโจรทุบกระดูกละเอียดเลยท่านคิดว่าครั้งหนึ่งทั้งสองท่านหนีด้วยอำนาจฤทธิ์นะฮะ ครั้งที่สามท่านมาทึกมาว่าอดีตท่านทำบาปกรรมไว้กับมารดาของท่านในหลายชาติก่อนนู้น เศษกรรมถึงตกแต่ท่านก็จิตใจท่านพ้นแล้วเป็นพระอรหันต์แล้วอันนี้ฮะ กำลัง แต่ว่าเรายังเป็นปุถุชนอยู่ผมก็ยังเป็นปุถุชน ก็หาเครื่องสงบใจ ด้วยบทคาถาต่างๆอย่างนะโมพุทธายะนะมะพะทะเนี่ยผมก็ทานโทษนะเป็นสามเณรด้วยเหตุบังเกิดอะไรก็ตามผมอยู่วัดมะขามนะครับหลวงพ่อพระครู สวัสดิ์ธรรมพินิจหลวงพ่อใหญ่นะอดีตเจ้าหน้าอำเภอมะขามจังหวัดจันทบุรี ตอนนั้นท่านยังอยู่ยังไม่มรณภาพ พระใหม่เขาก็สักกันผมก็เลยอ่ะสามเณรผมเป็นเณรอายุ15นะสักมั่งแต่คิดว่าถ้าจะไปสัก รูป ผีเสื้อรูปดอกไม้ก็เอาคาถานี่ก็ตอนนั้นนะฮะ ก็เลยนะโมพุทธยะนะมะพะทะต่อมาได้มีบุญ ไปปฏิบัติธรรมที่วัดท่าซุงหรือวัดจันทารามอำเภอเมืองอุทัยธานีนะพระราชพรหมยานหรือหลวงพ่อฤาษี ก็ได้รู้ว่านะมะพะทะท่านใช้ในภาวนาในการ ฝึกมโนมยิทธิเนี่ย จะเป็นด้วยเหตุบังเอิญอะไรก็ตามก็ถือว่าเป็นมงคล มีความสำคัญนะครับ เพราะฉะนั้นที่ผมพูดนี่ ยังมีเรื่องที่ผมเห็นประจักษ์เมื่อเจริญคาถาไปเรื่อยๆ บางท่าน เอาง่ายๆเลยครับไม่ได้จะยกตัวเองนะ ไม่จะอุตริมนุสธรรมแต่เป็นเรื่องจริง มีคนฝันถึงผมนะครับแล้วไปซื้อหวย เขาถามว่า มหากรุงเนี่ยผมเนี่ย เบอร์โทรอะไรก็บอกนะครับ0879801841เข้าไปซื้อ41สุดท้ายเลขท้ายออกจริงๆแล้วเขาก็ยังนึกถึงเขาก็ถามเลขบัญชีธนาคารโอนมาให้ผมถึง 3,000 บาทนะครับ แต่ณตอนนั้นผมรู้ตัวเองว่าผมคาถา ผมภาวนาจนได้ที่นะจิตสงบ ผมอยู่จังหวัดจันทร์ตอนนั้นครับผมเวลาผมภาวนาผมก็ยกจิตไปนึกถึงพระก่อนแล้วก็ภาวนาจงได้ที่นิ่งจ้ะ คืออิติปิโสวิเสอิติเสพุทธนามิอิมินาพุทธังโสอิตังพุทธปิติอิ หรือว่าควบนำปวัฏฐาอีกอิติปิโสวิเสสีนะอิติเสพุทธนามิอิมาอิมินาพุทธังโสอิภะสุตังพุทธปิติทะ แล้วผมก็ยกจิตไปไว้ที่พระ พระอันนี้คือนึกแล้วสบายใจ ถ้าเราตึกขุนใจเรื่องอะไรเรายกจิตไปถึงพระปุ๊บ ตอนนั้นผมภาวนาได้ที่เลย คนฝันถึงผมตอนนั้นผมเป็นดีเจที่จังหวัดจันทบุรีนะครับ มันก็เลยเหมือนกับว่าคน เขานึกถึงเขาไปซื้อหวยถูกก็แปลก ตอนนั้นผมไม่ได้คิดเรื่องอื่นไม่ได้ต้องการไม่มีความโลภ คาถาที่จะได้ผลอย่ามีความโลภ อยากมีโชคมีสุดท้ายเขาก็ยังเมตตาตอบแทนให้เอาไปทำบุญนะ โอนมาให้ถึง 3,000 บาท เพราะเขาบอกเขาฝันถึงผมถูกหวยเพราะนึกถึงผมอันนี้ยกตัวอย่าง ท่านหนึ่งก็เหมือนกัน อย่างทำนองนี้แหละฮะฝันถึงอาทิตย์ ไปซื้อหวยก็ถูก20 บาท30 บาทอะไรประมาณนั้น หรือว่าถูกรัฐบาลก็ไม่ทราบนะอันนี้ก็ อ่านเล่านี่ไม่ได้ยกตัวเองแต่ประการใดแต่ว่าเมื่อเป็นยูทูบเบอร์สายธรรมะแล้วก็ต้องพูดอะไรเกี่ยวที่เป็นคติ นะครับเพราะว่าถือว่ามีอุปกรณ์ การเวลาผ่านเลยไป ไม่สามารถย้อนขึ้นมาได้ผมก็ขอฝากรอยเอาไว้ เกี่ยวคำพูดเหล่านี้ เรื่องคาถาอาคมนั้น ถ้าพูดอย่างวิทยาศาสตร์ก็คือเป็นเครื่องผูกใจของเราอย่างเช่นเราสวดมนต์ เนี่ยสวดมนต์ทำให้จิตสงบคาถาก็เป็นทำให้เราสบายใจ นะให้สบายใจจะเกิดผลดีหรือไม่ผลดีเราสบายใจสักอย่าง ใจเราดีสักอย่างอย่างอื่นดีหมดเสียอะไรก็เสียไปอย่าเสียใจ นะฮะ ใจให้ดีที่สุดสุดท้ายก็จะดีเองผมพูดเรื่องนี้ก็ถือว่า พอสมควรแล้วเหมือนกันแต่ความจริงยังไม่ครบถ้วนกระบวนความนะฮะยังมีต่ออีกแต่ดูเหมือนว่าฝนจะ นั่นมาแล้วนะครับก็ขอยุติเพียงเท่านี้นะครับขออำนาจพระพุทธรัตน์กำจัดทุกข์เจริญสุขสิริศักดิ์เป็นหลักฐานขอเดชะพระธรรมรัตน์กำจัดผ่านให้ไพศาลผุดผ่องพ้นผองภัยขอเดชะพระสังฆรัตน์กำจัดโรคให้สางโศกสืบชนจนเกินไขขอเดชะพระไตรรัตน์ตังชัดชัยขอทุกท่านจงเจริญวัยเจริญศรีทวีคูณขอทุกท่านจงลดปลอดภัยจากโควิด -19 ทุกท่านมีความสุขในที่ทุกท่านในการทุกเมื่อสวัสดีครับ